สวัสดีค่ะ ทนายประนอม อัศววิบูลย์พันธุ์นะคะ เห็นมีการถกเถียงแล้วก็มีการนัดแนะกันว่าจะไปค้านมติครม.เกี่ยวกับการให้สัญชาติ ผู้อพยพ และคนชนกลุ่มน้อย ในประเทศไทยที่มีมติครม.ไป อันนี้คุณประนอมเห็นว่า มีการเข้าใจผิดกันหลายประเด็นขอเข้าเรื่องเลยนะคะ หลักการที่ให้เนี่ยเขาให้กับคนที่ อพยพเข้ามาก่อนปี 42 นะอพยพนะและกลุ่มเรียกว่าชนกลุ่มน้อยหรือกลุ่มชาติพันธุ์อันนี้มีเงื่อนไขคือคนพวกนี้ไม่มีสัญชาติ คนไร้สัญชาติกับคนต่างด้าวไม่เหมือนกันอย่าไปตีความว่าเหมือนกันคนต่างด้าวเนี่ยเราหมายถึงคนที่มีสัญชาติอื่น ไม่มีสัญชาติไทยแล้วมาทำงานอยู่ในประเทศไทยเนี่ยเราเรียกคนต่างด้าว แต่คนไร้สัญชาติเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นคนของประเทศใดเลยเขาไร้สัญชาติพวกนี้เขาอยู่ในประเทศไทยมานานแต่ไม่ได้มีสัญชาติเช่นคนม้งคนกะเหรี่ยงที่อยู่ในประเทศไทยมานานแล้วพวกนี้อยู่จนอยู่เกิน15ปี และเขามีสิทธิ์ในการขอสัญชาติอยู่แล้วไม่ได้กำหนดอะไรขึ้นไม่ได้ออกกฎหมายอะไรขึ้นใหม่เพียงแต่รวบรัดการตรวจสอบให้มันเร็วขึ้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นยิ่งเนิ่นช้ามันเป็นความเสียหายเพราะคนเหล่านี้แม้นสอบชิงทุนไปต่างประเทศได้แต่ก็ไม่สามารถเพราะอะไรทำพาสปอร์ตไม่ได้ไม่มีสัญชาติขณะเดียวกัน จะมาทำงานอื่น ให้ถูกต้องก็ลำบากเพราะว่าไม่มีบัตรประชาชนเพราะนั้นรัฐบาลเห็นขณะรัฐบาลเห็นอย่างนี้รัฐบาลก็เลยใช้การเร่งรัด ให้สัญชาติกับคนอพยพและชนกลุ่มน้อยนะไม่ได้ให้ทุกคนนะให้มีกำหนดเงื่อนไขว่าให้สำหรับคนที่ เข้ามาก่อนปี 2542 และอาศัยต่อเนื่องกันมาเกิน15ปี ไม่มีสัญชาติอื่น 4 คือมีเลขประจำตัว13หลักขึ้นต้นด้วยเลข6และขึ้นต้นด้วยเลข0กลุ่ม89และกลุ่ม00นะ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนไหมไม่ได้ให้ทุกคนให้คนเหล่านั้นต้องไม่มีสัญชาติอื่นด้วยเป็นหลักนะ แล้วบางหลายคนซีเรียสเรื่อง บุตรที่เกิดในบุตรของคน บอกชาติกลุ่มที่4คือบุตรที่เกิดในราชอาณาจักรไทยของบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนโดยกลุ่มเนี่ยประมาณ 113,000 คนเนี่ย เขาหมายถึงบุตรของคนไร้ สัญชาติไม่ได้หมายถึงบุตรของคนต่างด้าวเพราะบุตรของคนต่างด้าวย่อมได้สัญชาติตามพ่อแม่ คนไร้สัญชาติเนี่ยอย่างพวกม้งพวกอะไรเนี่ยที่เขาไร้สัญชาติลูกเกิดออกมาเมื่อพ่อแม่ไม่มีสัญชาติลูกก็ไม่มีสัญชาติแล้วคุณจะไม่ให้เขาเหรอ นี่คือกลุ่มที่ 4 ที่หลายคนเคยที่หลายคนมีหลายคนพูดแล้ววิตก คุณประนอมขอบอก เขาให้บุตรของคนไร้สัญชาติ นะ และคุณไม่ต้องกลัว เขามีหลักเกณฑ์ของคนที่จะได้เนี่ย คือ นอกจากที่บอกว่า นอกจากนี้แล้วเขามีหลักเกณฑ์คือคุณสมบัติ คุณสมบัติคือตามที่บอกแล้วต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน และ มีเลขประจำตัว 13 หลัก ที่บอกนะ 13 หลัก และมีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยไม่น้อยกว่า 15 ปี 3 ข้อนี้สำคัญมากเลย ผู้ยื่นจะต้องเซ็นยืนยันและรับรองคุณสมบัติของตัวเองว่าจงรักภักดีต่อประเทศไทย และเลื่อมใสการปกครองประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมีความประพฤติดี ไม่สามารถกลับประเทศต้นทาง และไม่มีจดหมายเกี่ยวข้องกับประเทศต้นทาง และไม่ปรากฏว่ามีหลักฐาน ว่ามีสัญชาติอื่น ไม่ปรากฏว่ามีสัญชาติอื่น แล้วเขายังบอกอีกด้วยว่า เงื่อนไขหากพบภายหลัง ว่าขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะไม่เป็นไปตามที่กำหนด จะเพิกถอนการอนุญาตได้ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่ได้สัญชาติ พวกไร้สัญชาติที่ได้สัญชาติเนี่ย หรือคนที่ แปลงสัญชาติด้วย ถ้าปรากฏว่าคุณไม่จงรักภักดีต่อประเทศไทย หรือไม่เลื่อมใส การปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เช่นถูกจับกรณี ไปยื่นคำไปร้องไปประชุมนุมร้องเรียกให้เขายกเลิกม.112 อย่างเงี้ยถือว่า ไม่เลื่อมใส สถาบันกษัตริย์ ต่อให้คุณได้ สัญชาติแล้วก็ถอนได้ และคนที่ยังไม่ได้สัญชาติ หรือคนที่ต่างด้าวที่ต้องการแปลงสัญชาติเป็นคนไทย ถ้าคุณมีความผิดนี้เมื่อไหร่ เขาจะตรวจนะ เขาตรวจกับ กรมตำรวจว่าคุณมีคดีไหม ถ้าตรวจเมื่อไหร่ คุณมีสิทธิ์ที่คุณจะไม่ได้รับสัญชาติไทยเลย คนรับแล้วก็ถอนได้ สบายใจคนไทยไม่ต้องกังวลนะ อันนี้เขาเจาะจงเฉพาะคนไร้ สัญชาติ ไม่ใช่คนต่างด้าว คุณต้องเข้าใจให้ถูก คนต่างด้าวคือคนที่มีสัญชาติอื่นมาทำงานในประเทศไทย ถามว่าอยากได้สัญชาติไทยทำไง คุณต้องไปใช้กฎหมายแปลงสัญชาติ ไม่เกี่ยวกับมติครม.นี้นะ ฝากไว้สำหรับคนที่ สนใจเรื่องกฎหมายข้อนี้นะ ไม่อย่างนั้นมันจะสร้างความแตกแยกในประเทศเรา รัฐบาลทำอันนี้ถูกไหม ถูกต้องแล้ว อย่าไม่ใช่อะไรก็เอามาประเด็นโต้แย้งกันไปหมด อันไหนถูกเราช่วยกันพิจารณา อย่าเป็นกระต่ายตื่นตูมนะ มีสติหน่อย สวัสดีค่ะ